โอ้
โอ้
โอ้พี่น้องนี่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 
โอ้
มาจิ้มได้เนี่ยมาได้จิ้มได้เนี่ยครับ
ไม่จิ้ม
ส้มตำฝีมือพากินพาแซ่บ NP Channel
หนิวงามงาม สวัสดีค่ะโอเอพาเซลชื่อแล้ว เอาไงวะน่ะ
Channel มาพี่น้อง วันนี้จะมาทอดหมูกรอบสูตรไม่จิ้มของเพื่อนหมวยได้ ขั้นตอนการต้มการยังกะ เฮ็ดไว้ทางช่องหมวยได้โอ้
โอ้
โอ้พี่น้องนี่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 
โอ้
มาจิ้มได้เนี่ยมาได้จิ้มได้เนี่ยครับ
ไม่จิ้มได้นี่
อ๋อ
โอ้สวยมาก
สวยสวยสวย รู้สึกว่าผ่านแน่ เราไม่ต้องจิ้มก็ได้เนาะ
แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะเอาลาดไปเรื่อยๆ
นี่ ไม่ต้องจิ้มไม่เจ็บมือ
เอาไปกินกันยังหัวหน้า
เราจะมากินกับน้ำจิ้มที่หมวยทำไว้นี่ แล้วก็ส้มตำตำซั่ว นี่พี่น้อง ตำซั่วขนมจีน โอ้เหลือง นี่สองชิ้นสวยๆ
อืม
สีงาม นี่วางคู่กับน้ำจิ้มนี่ครับ เข้ากัน
เอาน้ำโค้กด้วยน้องแก้วน้องกินน้ำโค้กไหม
เรียกสี3ขวด ใช่ไหม
อ่า
ถ้าได้สี
โอ้ ส้มตำฝีมือหมวยครับเพื่อนหมวยพากินพาแซ่บพาพี่น้อง พาแซ่บแห้ง ขาดบ่ได้ครับนี่ของแท้ หมูกรอบ นี่ น้ำจิ้มผมไปทางใต้ครับเดี๋ยวมาชิม วันนี้จะมากินครับ ตำซั่ว ว้าว พอดีเย็นเลยครับทอดนี่อายยังมีอายอยู่ มามามาพี่น้อง เอาเนื้อออกก่อน โอ้ ขอซิม แต่หนังมันก่อนไปน้องเนื้อเดี๋ยวผมจัดการทีหลัง เอาแบบสนั่นสนั่นจอ กรอบแห้ง แซ่บแห้ง นี่เป็นน้ำจิ้มซอส พี่หมวยเฮ็ดครับ ว้าว หมวยโอเอมาซิมแนวแซบเร็ว
เอา
ของแซบเนี่ย
อยากกินมันบ่ ได้อยู่บ่ส้มตำ
เอาว่าหนาหมอยบ่กินบ่
แซ่บแห้ง
กินดิกิน เอาอยากกินมันอะให้จัดก่อน นี่โอ้งามงาม
สวัสดีค่ะโอเอพาเซลชื่อแล้ว
เอาไหมพ่อน่ะ
จ้าแนว
เอ้ยเสียมน้ำแน่เด้อว่าหนาตาแสบกระดอก
จัดจัด
ฝีมือหมวย
เอ้ยเห็นปลาถอดกับน้ำลายอะไรวะพี่น้อง
แซ่บว่าแซ่บก็อดเอาด้วยพ่อน่ะ
ต้องใส่กับน้ำจิ้มเพิ่นก่อนบัดนี้
ฟังเสียงกรอบ
ว่ากรอบซ้ำได้บ่
อ๋อ
โอ๊ะ กรอบแห้งเรากรอบรส
เจ้ารู้บ่
นึกว่ายำลิ้นเจ้าของ
กับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเฮ็ดเทื่อแรกได้บ่รู้ว่าสิแซ่บบ่ ทำครั้งแรก
แซ่บนะ อร่อยเลย
น้ำจิ้มทำครั้งแรก
แมน แซ่บแห้ง
แต่ว่าตำบักหุ่งเนี่ยแซ่บ <laughs> ติดใจไหม
บ่อน
กิน
มันอยู่ไกลไงมันกินยามใดก็ได้
กินยามใดก็แซ่บยามนั้น
อืม
มันหน้าตาน่าขึ้นมาก
เพราะว่า มาเจอหมวยหลายรอบแล้วกินส้มตำนะครับเป็นหลายคลิปแล้ว
เพราะแต่ว่าสูตรนี้มันบ่ได้จิ้มเลย
แซ่บอีหลี
อืม
จับมือ
อืม
ไปก่อนนะคะเดี๋ยวให้ตาเพิ่นจุด
ไม่อย่างอยู่
ได้ค่ะ
ข้าวปุ้นบ่ เดี๋ยวไปยาม
เดี๋ยวมีขอบคุณตายอยู่คลิปโอเอเลยค่ะ
เดี๋ยวไปยาม ถ้าว่าหมวยตำหงแซ่บอีหลีหมวย มาเปิดร้านได้แล้วมั้ง อีหลี บอกหมวยหลายรอบอะไรไปน้องหมวยบ่ยอมเปิดร้านนักเทื่อ
บัวพี่ เปิดแล้วใครจะมาซื้อมาซื้อไหม หาคนมาซื้อบอก
ยศ วันไหนหิวส้มตำจะขับรถจากเมืองกาญมากินอยู่อุบล
เวอร์แถวนั้นอร่อยกว่า <laughs> ค่าน้ำมันก็ปาไปแบบนี้แหละ
ของอร่อย
สั่งเครื่องมาดีกว่า
อืม
ก็เจ้าว่าอันมีแตลาลาบ่ลู่ๆไปไสว่าซั่น เขามาเม่น
รู้ เดี๋ยวก็ถามหาพี่ฮิตเลยอะ พี่ฮิตปงลางสะออน อืม
ไม่มีโอ้
กรอบสนั่นจอแห้ง กรอบกบเสียงฝนฝนตกอยู่ในเสียงหมูกรอบดังกว่าครับ แซ่บแห้ง ตำบักหุ่งก็ได้ อืม เหมือนขอทิชชู่นะ
อันที่มาหักของเราแบบแพงมาก
มันมีแต่หัวใหญ่เด้
จ้า
ไม่ต้องควันไง
ขอบคุณค่ะ
บอกเขาหรือบ่
อืม ขนาด
ฮะ
คืออันเอาคือของหมอนอนเลย
มื้อเช้าครับ
แต่ว่าบ่ทันได้ปิดแผลเราก็เอาอันนี้มา มีแก้
แซ่บแห้งครับพี่น้อง ครับ สำหรับวิธีการเฮ็ดหมูกรอบเด้อพี่น้องเด้อสามารถไปเบิ่งได้อยู่ช่องพากินพาแซ่บ MD Channel หรือช่องเพื่อนหมวยครับ หรือว่าช่องหญิงหมวยเพื่อนลาล่าเด้อพี่น้องเด้อไปได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ชายหล่า Channel ด้วยครับ มื้อนี้กินหมูมามกินผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม